สวัสดีครับทุกคนนะคลิปนี้ไม่มีคลิปจะลงนะครับ อยู่กับช่องกัน Channel นะอยู่กับเกม Eye the Horror Game นะครับ <coughs> เราไม่มีคลิปจะลงไงทุกคนผมต้องอะไรของผมเนี่ยคือผมไม่มีคลิปจะลงเลยนะครับ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอ่ะก็จะต้องมาเล่นเกม Eye เหมือนเดิมใช่ไหม ได้อะไรอ่ะ โรงพยาบาลแบบอะไรดีวะ2 รุม 1แล้วกัน ไม่เอาดีกว่ามันยากเกินว่ะ นั้นหมูเอา อะไรดีวะ2 รุม 1นะครับคลิปนี้จะมาเล่น2 รุม 1ในด่านโรงพยาบาลนะครับโหมดปานกลางนะรอบนี้ไป ปึ๊บนะครับ มา เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมว่า2 รุม 1ต้องยากมากแน่ๆใครได้ยินเสียงฝนก็ขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ คือตอนนี้ฝนตกนะ ขออภัยด้วยครับคลิปนี้ อะไรบวกอะไรได้อะไรวะผมยังไม่รู้เลย เฮ้ยไปสองฝั่งดีกว่าผมชอบไปอย่างนี้นะครับ เฮ้ยมาแล้วเหรอ โอเคเขียวบวกแดงนะครับได้พรางตัวนะน้ำยาพรางตัวอีกแล้ว มันอยู่ไหน ไปเหอะขอร้อง มันอยู่หน้าห้องเราปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยผมรู้สึกเสียวยังไงก็ไม่รู้ดิ เขียวอุ้ย มันนึง ยุงกัด แป๊บนึง ไปแล้วใช่ปะโอเค ต้องไปกินเขียวก่อนแล้วก็ค่อยกลับมากินแดง ปัญหาคือเขียวมันอยู่ตรงไกลอ่ะ เขียว <coughs> เขียวอยู่ไหน โอ้โหแล้วมาอะไรตอนนี้ กำลังจะกินน้ำยาสูตรพิเศษเลย จะรอดไปเนี่ย เอ้ย เห็นปะ ไม่เห็นนะ เมื่อกี้มันยังเห็นผมอยู่เลย ใครเห็นคำว่าวิ่งนะครับเมื่อกี้ ชาลีอยู่ชั้นนี้หรือเปล่า ไม่อยู่มั้ง อู้ด่านโรงพยาบาลอย่างยากอะทุกคน ในโหมด2 รุม 1นะ ไม่ใช่โหมดอื่นนะครับ น้ำยาอะไรวะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน รู้สึกกินตอนนี้รู้สึกยังไม่ปลอดภัยนะครับ อุ้ยมาเลยตอนนี้อ่ะ โอ้โห ไม่มีทางจะไปแล้ว เราจะไปกินน้ำยาแล้วก็ต้องไปกินแดงตรงนั้นนะครับ แต่เราขอครูดาววิ่งแป๊บ แดงแดงแดง ผมต้องไปอีกฝั่งแล้วครับ ฝนเริ่มเบาแล้ว คลิปนี้มีฝนด้วยนะ <coughs> ไปทางไหนวะทุกคน นี่ทางนี้ทางนี้ เหมือนแมปนะครับ ผมไม่ค่อยชินกระดาษโรงพยาบาลชั้นล่างเลย มันรู้สึกแปลกๆอะใครคิดมันผมบ้าง คอมเมนต์หน่อยนะ อู้ทางนี้อันตรายมาก ผมจะบอกว่าโคตรอันตราย โอ้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมากินแล้วกันนะครับ น้ำยานี้ อุ้ยเร็ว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 เราต้องรีบกลับแล้ว รีบกลับ ชาลี เร็ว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 โอเค รอแล้ว ขึ้นบนดีกว่า ปัญหาคือตรงชาลีนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช้อายผมไม่ไหวนะ ผมต้องใช้อายนะทุกคน อย่าเม้นว่าห้ามใช้อายนะ อุ้ย เฮ้ยกระสือ เร็วดีกว่า เดี๋ยวตาย ผมต้องรีบ เก็บไป อุ้ยอายสองตัวเลย อายสองดวงอ่ะ ผมโชคดีมาก ใจแดงบอกแดง ผมว่าน้ำยาหมดฤทธิ์แล้วว่ะ ไม่เอาละ ไม่เอาละ ไม่เอาแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ไปล่างใช่ไหม โอเค ได้อยู่ เฮ้ย ครบแล้วเหรอ เร็วมาก นั่นน่ะคือทางลงมีทางเดียว <coughs> ห้องสุดท้ายขอให้มีน้ำยาดี โอเค เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคนผมออกได้แล้วนะ ออกจากที่นี่ดีกว่า หลอนมาก เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผีอยู่ปะโอเค ไม่อยู่อ๋อลืมไปผมกินน้ำยาอยู่นี่หว่า ไปแล้วนะ วู้ ผ่านแล้ว อ้าว ผีหาย วู้ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะ อย่าเป็นกำลังใจให้กับช่องกัน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เอ้า เอ้า เฮ้ย เอาแป๊บนึงนะ แป๊บนึงกลับก่อน กลับ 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 โอเค คลิปหน้าจะมีแค่นี้ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บาย